กลับเข้าสู่ร้องเล่นเต้นยกครัวกับการเฟ้นหาผู้ชนะในแต่ละวันครับ และตอนนี้ครอบครัวที่
ครับ
2 ก็พร้อมอยู่แล้ว ไปพบกับเขาเลยครับ กับครอบครัวไอริสน้อยกับ Big Family
เชิญครับ
น้องไอริส สาวน้อยแสนร่าเริงวัย8 ขวบ ที่ยกขบวนมาพร้อมกับ 3 ลูกพี่ลูกน้อง พี่ปอ พี่กุ๊บกิ๊บและพี่เกรซ ครอบครัวของน้องๆ เป็นครอบครัวใหญ่ที่แสนจะอบอุ่น สมาชิกในครอบครัวใกล้ชิดสนิทสนมกันแบบสุดๆ ด้านความสามารถของน้องไอริสก็มีมากมายหลายด้าน เรียกได้ว่าเก่งเกินอายุเลยทีเดียว
จุดเด่นของครอบครัวเรานะคะ จะเป็นความน่ารักสดใสและสามัคคีกันค่ะทำให้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์ว่าการเต้นนั้นสนุกและร้องเพลงทำให้คนดูมีความสุขค่ะ และทำให้เราได้สามัคคีกันมากขึ้นในครอบครัวค่ะ
และวันนี้ความน่ารักความเก่งของน้องไอริสและพี่ๆ จะพิชิตใจกรรมการได้หรือไม่ต้องติดตามกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องไอริส อันนี้แค่รุ่นหลานนะ ถ้ารุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าอยู่ทางนู้นอีกเยอะเลยฮะ
โบกมือหน่อย
สวัสดีครับ โอ้โห เยอะจริงๆ
ถามอาม่าได้ไหม
ครับ
อาม่าโอ้โหมาให้เกียรติเดินมาเต้นเลยได้
อาม่า ทางนี้เลยก็ได้ครับ มาแล้ว
อาม่ามีลูกเยอะขนาดนี้ไม่เหนื่อยเหรอครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ
เหรอฮะเลี้ยงยังไงฮะแบบโหเป็นเด็กน่ารักหมดเลย
เรียกคนมาช่วยเลี้ยง
เรียกคนมาช่วยเลี้ยงเหรอโอ้โหพูดอย่างกับมันเลี้ยงแมงสาบเลยครับ เรียกคนมาช่วยเลี้ยง
พี่
ค่ะ
เหรอ
หอย
ก็ต้องค้าขายนี่ค่ะ
อ๋อเป็นค้าขายด้วยแล้วหลานๆน่ารักไหมครับหลานๆไหนและไอริสนะครับเก่งไหม
น่ารักทุกคนเลยค่ะ โอ้ very good เลยเก่งมากค่ะ
เก่งมากนะคะโอ้ยตายเคยเรียนการแสดงที่ไหนฮะอาม่า
อะไรคะ
เคยเรียนหน้าเฮ้ยจับเซ็นเลยนะช่อง7จับเซ็นเลยนะนี่
ไม่ใช่การแสดงเป็นบุคลิกของอาม่า
ตัวแม่เลยนะ อ๋ออาม่าครับแล้วหลานๆเนี่ยมาเยี่ยมบ่อยไหมครับ
ครับ
โอ้เที่ยวทุกวันเลย
พูดใส่ไมค์ พูดใส่ไมค์
ใกล้ๆไมค์ครับ
แทบทุกวันเลยค่ะ
ทุกแทบทุกวันเลย
กลางคืนน่ะกลางคืน
กลางคืนแทบทุกวันเลย
ค่ะถ้าปิดร้านแล้วก็จะมาเที่ยว
มาเที่ยวมาขอตังค์อาม่าใช่ไหมครับผม ได้เปล่า
ใครบอกใครบอก
ได้เปล่า
อาม่า
ใครบอก
อะไรนะ พี่เป็นยามอยู่ที่หมู่บ้าน รักอาม่าไหม
รักค่ะ
เหรอเคยช่วยงานอาม่าไหม
ก็เคยขายของบ้างค่ะ
เหรอเขาไปเคยไปช่วยขายของไหม
ช่วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้อาม่าด้วยนะครับ
ขอบคุณมากมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากมากครับขอบคุณครับ
เชิญครับเชิญครับไปส่งหน่อย นี่แหละ
น้องไอริสเห็นว่ามีความสามารถเยอะแยะมากมายเลย
ไอริส
มีความสามารถอะไรบ้างคะน้องไอริส
มีทำอะไรได้บ้าง
เนี่ยพูดภาษาจีนอังกฤษได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
เหรอไหนลองพูดภาษาจีนพูดภาษาจีน
แล้วหนูแปลให้ครับ你好，我是周丽天，我8岁了，我在 Anglo Singapore International School。
เดี๋ยวแปล
谢谢大家。
แต่เมื่อกี้พูดไปว่าอะไรครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไอริสค่ะ อยู่โรงเรียน Anglo Singapore International School ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหภาษาจีนต่อไปเป็นภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
Hello, my name is Iris. I'm 8 years old.
โอ้เข้าใจหน่อย
Thank you and enjoy my song.
ไม่เข้าใจ
นะแปลว่า
สวัสดีครับผมชื่อหนูชื่ออาลิสครับใช่ไหมครับแปลได้แค่นี้แหละครับ
ครับขอบคุณมากนะครับมีความสามารถเยอะเลยทีเดียวแต่คราวนี้พอมาถึงการร้องเพลงไม่รู้ว่าจะเด็ดขนาดไหน
ครับ โอเคครับถ้าพร้อมแล้วขอมอบเวทีนี้ให้กับน้องไอริส and the gang ด้วยครับเชิญครับ
เชิญครับ
โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะใจซึ้งใจโอ้ยฉันเหงาจะตายขาดเธอไม่เลี้ยวแลในอันไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกัน
อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาเขาอยากเจอ
โอ้ยสักนิดสักนิดหากยังคิดจะซึ้งกันโอ้ยยิ่งคิดยิ่งหวั่นว่าเธอจะหายไปรู้ไว้นะไว้นะว่ามีคนที่เหงาใจเดี๋ยวจะคิดไปไกลว่าเธอไม่รักกัน
อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมาอยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งน
โอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาเขาอยากเจอ
อยู่กันเลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน
อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลิน
ก็เชิญเธอออกมาจะดีไหม
โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ
นะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่ง
โอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ
เยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆเชิญครับเชิญครับ โอ้ย
ตายแล้
สุดยอดสุดยอดเชิญทางนี้ครับทางนี้ครับ
ว ขึ้นข้างบนฮะ
กรรมการครับเป็นยังไงครับครอบครัวนี้
หลักๆจะเห็นเน้นไปที่เรื่องของการเต้นเพราะว่าด้วยตัวเพลงนี้เองนะคะรายละเอียดของการร้องอาจจะไม่ได้ละเอียดหรือว่าไม่ได้ไปเน้นในเรื่องของการโชว์เสียงสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีเห็นรอยผิดพลาดบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะตามประสาเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงผู้หญิงอ่ะแล้วผู้ชายมาร้องมันก็ค่อนข้างต่ำแล้วก็ปรับเสียงเป็น อีก octave หนึ่งมันก็จะต่ำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เข้าใจในจุดนั้นได้นะคะแต่ละคนก็ทำออกมาได้ดูสดใสน่ารักดีแต่ว่าอาจจะมีข้อบกพร่องบ้างอะไรนิดๆหน่อยๆก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ พี่ไอซ์เชิญครับ
ใครเรียนเต้นมาบ้างครับยกมือให้ดูหน่อย คนเดียวเลย ใครเรียนร้องเพลงมาบ้างยกมือให้ดูหน่อย คืออย่างนี้ที่ถามว่ามีใครเรียนเต้นมาบ้างเนี่ยคือแอบเห็นความตั้งใจในการเต้นเหล่านั้นอยู่แล้วก็มีหลายคนมีทักษะในการเต้นที่ดีมากอย่างเช่นน้องเกรซ อายุ 20 ปีพี่ไอเห็นว่าสปริตได้ด้วยใช่ไหมคะพี่เกรซใช่ไหมคะแล้วก็ทักษะในการเต้นไม่ว่าจะเป็นการ ใช้ร่างกายอะไรเงี้ยค่อนข้างดีทีนี้แต่ละคนก็ลดหลั่นกันไปตามความชอบในการเต้นอันนี้พี่ไอเข้าใจเราอาจจะต้องใช้เวลาร่วมกันมากกว่านี้หรือว่าตั้งใจที่จะทำโชว์ให้มันพร้อมเพรียงมากกว่านี้เพราะในฐานะที่พี่อาจารย์เชนพี่เกรซเป็นคนให้คะแนนเนี่ยใจเราอยากเอาคะแนนมาให้มากๆเลยนะแต่มันจำเป็นต้องตัดเวลาที่ย่อลงไม่พร้อมกันยืดขึ้นไม่พร้อมกันคนหนึ่งไปซ้ายคนหนึ่งไปขวามันมีบ้างทีนี้ในแง่ของการร้องเนี่ยหัวหน้าทีมค่ะไอริสขา ไอริสร้องเพลงเพราะมากเลยนะคะร้องเพลงดีด้วยแต่ว่ามีปัญหาในการออกเสียงภาษาไทยนิดหน่อยเมื่อกี้บอกว่าเรียน Singapore International School ใช่ไหมคะเข้าใจว่าไอริสน่าจะใช้ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษเป็นหลักเลยล่ะถูกไหมคะ ทีนี้เวลาไอริสร้องภาษาไทยเนี่ยมันมีรูปปากบางคำอะค่ะพี่เกรซออกเสียงเป็นเหมือนวิธีการออกเสียงภาษาจีนนะคะ แล้วบางคำก็ดูเป็นรูปปากที่ออกเสียงภาษาอังกฤษอะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอเราต้องมาร้องภาษาไทยอะค่ะไอริสเราอาจจะต้องฝึกร้องให้มันเป็นรูปปากภาษาไทยมากขึ้นซึ่งเดี๋ยวครูสอนร้องเพลงน่าจะช่วยน้องไอริสได้เดินไปบอกเขาว่าพี่ไอซ์บอกมาว่าหนูมีปัญหานี้ค่ะแบบนี้นะคะแล้วครั้งหน้าเราเจอกันรับรองว่าหนูจะร้องชัดเป๊ะแน่นอนค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ไอครับ
ท่านสุดท้ายครับอาจารย์เชนครับ
ถามว่าคนเหล่านี้เป็นนักเต้นอาชีพหรือเปล่าไม่ใช่หลายคนก็เพิ่งจะเรียนรู้มาเขาทำได้ขนาดนี้ผมว่าผมพึงพอใจครับ แต่ที่มากกว่านั้นก็คือความอบอุ่นของครอบครัวนี้ โดยมี อาม่าเป็นต้นตระกูล
ครับผม ครับผม
คือจริงๆความอุ่นในครอบครัวซื้อไม่ได้คุณจะเป็นซุปตามีคนรักทั้งประเทศ
ครับ
แต่กลับบ้านไม่มีคนคุยกับคนสักคนเดียวเนี่ยผมถือเป็นความสำเร็จที่ไร้ความหมายฉะนั้นไม่มีความสำเร็จใดทดแทนความสำเร็จอบอุ่นในครอบครัวแบบนี้ได้ครับ
ครับ
ครับผม
สุดยอดมากครับ
ครอบครัวนี้นะครับมาแบบไม่ธรรมดาเลยเป็นเขาเรียกเอา girl group แล้วกันนะฮะเหมาว่ารวมว่าเป็น girl group แล้วกัน
ครับ
อันนี้ก็เป็นแนว dance ฮะแต่ครอบครัวที่แล้วฮะเป็นแนว rock band แต่ช่วงหน้าจะต้องมีการ battle กันเกิดขึ้น
ครับ
เขาจะใช้เพลงอะไรมา battle กันพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกับร้องเล่นเต้นยกครัวครับ
ครับ